แค่นี้ก็พูดถึงความพิเศษเมื่อกี้นี้ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนกันแล้วนะครับ <laughs> Trainer คนต่อไปเลยนะครับเธอเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง นะครับแต่ความสวยเนี่ยยังไม่เคยถอยหายไปไหนเลยนะครับเป็นนักร้องที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครครับแถมยังอารมณ์ดีสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนนะครับได้เสมอเรียกว่าไม่มีการเครียดเมื่ออยู่ใกล้กับเธอครับนะเธอคือคุณตั๊กสิริพรอยู่รอดครับ
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักความจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้แทรกอีกครั้ง บอกมาฉันจะไปไม่ขวางอะไรไม่แค่ในใจจะคิดยังไงถ้ามีอะไรก็ขอหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอ
Trainer คนต่อไปนะครับท่านนี้เป็นนักร้องชายเสียงนุ่มมากสุขุม ลุ่มลึกดูอบอุ่นนะครับ ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้ครับ คุณปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วครับ บอกแล้วว่าปีนี้นี่แหละเราจงใจที่จะเลือกคุณภาพของนักร้องที่จะมาเป็น Trainer เนี่ยนะครับให้สุดยอดจริงๆนะครับ ท่านต่อไปเลยครับ อือหือรายนี้ นอกจากจะเป็นนักร้องเสียงดีแถมลีลาเซ็กซี่ไม่เหมือนใครและก็ไม่แพ้ใครแล้วเนี่ยนะครับฝีมือการแสดงของเธอไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะครับ เรียกว่าความแรงของเธอในยุคนี้นี่แทบจะฉุดไม่อยู่จริงๆเลยครับไม่ต้องเสียเวลาเดากันมากมายครับขอพบกับเธอครับน้องยาย่าหญิงครับ
ที่อาจเธอลอยลงและคอยไม่ตาฉันอยู่ จะให้วิ่งไล่จับตาที่เธอชวนก็คงไม่เอาไม่เอา
Trainer คนที่ห้าของเรานะครับต้องขอบอกว่าเป็นนักร้องหนุ่ม ขี้เล่นอารมณ์ดีขวัญใจวัยทีนเจ้าของเพลงดังหลายต่อหลายบทเพลงด้วยกันนะครับ ขอเชิญพบกับหนุ่มคัตโตะวงลิปตาครับ
สบายดีไหม ที่ไหน เป็นยังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยให้เธอนานที่สุด
ส่วน Trainer คนต่อไปนะครับเป็นนักร้องสาวมาดเท่เสียงดี มีเอกลักษณ์เป็นของตัวของตัวเองจริงๆเลยนะครับเจ้าของเพลงดังมากมายและเพลงที่สุดขีดจริงๆเพลงนั้นก็คือ ก้อนหินก้อนนั้นขอเชิญพบกับเธอครับโรสสิรินทิพย์ครับ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
มาถึงคนสุดท้ายนะครับ คนนี้ขอบอกว่า เป็นเจ้าพ่อตำนานเพลงแดนซ์แถวหน้าของเมืองไทยทีเดียวครับ แถมยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อลูกสามได้กันสมบูรณ์แบบจริงๆ คุณเจเจตรินครับ เป็นไงครับ ลีลาไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับ ก็ต้องมาทำความ รู้จักกันให้แนบแน่นกว่านี้อีกหน่อยนะครับขอเรียนเชิญมา ใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะครับ คุณมังครับขอเชิญครับ อย่างนั้นต้องถามคุณมัมก่อนเลยแล้วล่ะ คุณมัมครับ
เขาเปิดแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ต้องมาสานฝันร่วมกับน้องๆเนี่ย
ค่ะ yes ค่ะ yes
เตรียมตัวทำการบ้านมายังไงบ้าง
ก็อาบน้ำแล้วก็นอน เพื่อที่จะมาพบกับน้องๆที่น่ารักทุกๆคน พี่มัมรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรามีบุตรด้วยตัวเอง
พี่ พี่เอคะแล้วเด็กจะไม่สับสนเหรอคะ
อ๋อ
เด็กจะไม่งงอะไร
ไม่หรอกค่ะ น้องภูยังนุ่งกระโปรงได้เลยนี่
ไม่ได้นุ่ง
ทำไมอะ
ไม่ได้ภูไม่ได้นุ่ง
ทาปาก
ทำใหม่อย่างเดียว
<laughs> เป็นผู้ชายมากเลยนะคะ
การบ้านที่ผมถามเนี่ยผมหมายถึงว่าเตรียมพร้อมจะมาสานฝันอะไรให้เด็กๆบ้าง
ค่ะ ก็ ก็คงจะใช้ประสบการณ์ชีวิตมากกว่าที่จะมาถ่ายทอด เพราะว่ามัมก็คงไม่ได้เรียนไม่มีทฤษฎีมีแต่ปฏิบัติ ทีนี้เราเป็นคนที่โชคดีที่
อุ้ยจะเอาประสบการณ์ชีวิตมาถ่ายทอดให้กับเด็กเหรอคะ
หมายความว่าประสบการณ์ที่การทำงานมาละค่ะ
จะดีแล้วค่ะ
จะถ่ายทอดให้แกแล้วก็หวังว่าจะทำให้แกเป็นเด็กที่มีความเป็นเด็กที่
เหมือน เหมือนคุณ
ไม่เหมือนค่ะ เราจะให้แต่คัดเลือกเฉพาะความสามารถ แล้วก็จะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้เต็มที่กับน้องใครก็ได้ที่จะเป็นผู้โชค ดีค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ถามอีกสิคะถามอีก
ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าคุณมัมจะสามารถทำให้ฝันของน้องๆก้าวสู่ความสำเร็จหรือไม่
แต่พี่เอเมื่อกี้เห็นเด็ก
ยังอยากตอบอยู่อีกใช่ไหมครับมีอะไรอยากพูดอีกเอาเลยครับ
ใช่
พี่ตั๊กเขาอยากจะพูดว่าทำไมถึงถามน้อย พี่มัมน้อยเหลือเกินค่ะ
อืมไม่ใช่เมื่อกี้เห็นเด็กให้เด็กแย่งนะคะเด็กเกี่ยงกันอยู่นะคะ
เกี่ยงกันว่าอุ๊ยแบบไม่ได้แย่งหรอกเหรอ
เกี่ยง ไม่ได้แย่งเด็กเกี่ยงกันค่ะไม่อยากคู่กับคุณ
แล้วคุณล่ะคะ
โอ้ยเด็กแย่งกันค่ะอย่าว่าแต่เด็กเลยพ่อเด็กก็แย่งค่ะดิฉันเนี่ย
แย่งกัน
ทำไม
ถามคุณตั๊กต่อนะครับ
ค่ะพี่เอ
ในความสามารถนี่ก็คงไม่มีใครที่จะไม่เห็นความสามารถของคุณตั๊กอยู่แล้วนะครับเป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วแต่คราวนี้เนี่ยนะครับจะต้องมาเป็น Trainer มาสอนเด็กๆแถมยังจะต้องมาโชว์พร้อมกับเด็กๆอยู่ด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่มาถึงตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะหนูไม่ค่อยมีสมาธิเลยค่ะเพราะคุณมัมเอานมปลอมมาถูหนูอยู่นะคะ น่ารำคาญแข็งโป๊กเลยนี่เอาเอาถ้วยน้ำปลาไปคืนแม่บ้านเขาดีเลยนะ คือตัวตั๊กเองเลยนะคะกับเด็กๆเนี่ยหนูหนูหนูชอบอยู่แล้วเพราะหนูคุ้นเคยคือเป็นคนที่รักเด็กอะค่ะถ้าเกิดว่าไม่เอาดีทางนักร้องคงจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเพราะว่ารักเด็กมากๆเลยคือเห็นเด็กๆแต่ละคนที่มาในรุ่นนี้เนี่ยเก่งแล้วก็น่ารักคิดว่าตั๊กเอาอยู่อยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็ดูแล้วเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายมากเลยนะคะคงจะไม่เกินความสามารถของตั๊กนะคะอืมค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับที่มีความรู้สึกดีๆ เตรียมมาให้เด็กๆนะครับ มีสิ่งที่เป็นห่วง หรือว่ากังวลอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆ อยากจะบอกว่าตอนแรกก็เป็นห่วงค่ะห่วงตัวเองมากกว่าเพราะว่าจริงๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำงานกับเด็กๆสักเท่าไหร่แบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาเห็นน้องๆ เมื่อตอนเช้าเรามีช่วงออดิชั่นกันไปเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าหมดห่วงค่ะเพราะว่าเด็กสมัยนี้พกความมั่นใจ พกความรัก และพี่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ที่มาออดิชั่นวันนี้เนี่ยมีความรักที่จะเป็น star มีความรักที่จะเป็นนักแสดง แล้วก็นักเป็นศิลปินนะคะ ดังนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันคงเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วล่ะที่จะช่วยขัดเกลาให้น้องเนี่ย เก่งขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ขออวยพรให้น้องทุกคนละกันเพราะว่าหญิงว่าหญิงไม่ห่วงอะไรแล้ว คิดว่าทุกคนคงทำได้ดีแน่นอนค่ะ
ก็ปีนี้เนี่ยเป็นรายการสดนะครับเป็นการแสดงบนเวทีในทุกสัปดาห์จนกระทั่งถึงจริงเพราะนั้นเราถึงได้คัดเลือกนักร้องแล้วก็ ทุกคนก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับที่มั่นใจได้ว่าจะพาน้องๆไปสู่ความฝันกันทุกคนนะครับมา คุยกับเทรนเนอร์ท่านต่อไปดีกว่าครับ คุณคัตโตะ
ใครคะ
ถามจริงๆเนี่ยทำไม
แอบคุยกันตลอดเวลา
ชื่อยังไงครับชื่อคัตโตะเนี่ยมันมายังไงกัน
แล้วคัตโตะก็ดีพี่ให้เขาชื่อคัตเอาเหรอคะเลย คัตโตะก็น่ารักญี่ปุ่นดี
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือมันเป็นอะไรฮะ
ก็ ครับเพื่อนๆตั้งให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นชื่อนี้มาครับ
อ๋อ เหรอครับ
ครับ
โอเค
แต่ก่อนแต่ก่อนก่อนชื่อ
ยก
Cutto นี่ชื่ออะไรคะ คติหรือว่ายังไง
ก็ก็ชื่อเนี่ยครับชื่อชื่อคัดมีคนเรียกคัดจังบ้างคัดเฉยๆบ้างคัดไทยก็มี
ชื่อ ชื่อคัท คัทไทย
อ๋อเหรอฮะขนาด
ครับ
อันนี้ว่าดีเหมือนกันอืม
นั้นเลย
ดีไหมครับ
ดีค่ะดี
ปีก่อนๆได้ดู The Trainer มาทุกปีไหมครับ
ได้ดูครับแต่ไม่ได้ครบทุกซีซั่นครับ
แล้วเคยคิดไหมว่าจะมายืนอยู่ในฐานะที่จะต้องเป็นเทรนเนอร์ในปีนี้
ก็ ผมไม่ได้คิดครับเพราะว่า สารภาพตามตรงว่าวันนี้เนี่ยมาเนี่ยปกติเนี่ยมาร้องเพลงของตัวเองก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์นี้ก็ตื่นเต้นมาก
นะครับ
เพราะว่าก็จะได้ดูแลน้องๆแล้วก็ กลัวกลัวทำให้น้องเขาไม่ดีครับเพราะฉะนั้นก็คงจะทุกอาทิตย์ก็คงจะตั้งใจมากๆครับ
แล้วคิดว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
บอกไปตามตรงค่ะ Cutto
ไหวไม่ไหวบอกเขาไปก็โตเออ
ก็ ไม่ไม่ค่อยมั่นใจครับแต่ว่าถ้าเกิดผมได้ดูแลใครผมจะถวายชีวิตดูแลครับ
โอ้โห
โอ้เป็นไงครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับ Trainer Cutto ของเรา แรงๆหน่อยครับ
นายได้คะแนนไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้องนี้แล้วนะ
พี่เอพี่เอสัมภาษณ์หนูกับพี่มัมใหม่ได้ไหมคะคือหนูอยากพูดแบบสวยๆอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย
แล้วฮะ
คือพูดแล้วแบบให้มันดูแบบเหมือนฟงเหมือนเฟกบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ทันแล้วพี่
แล้วฮะ
เมื่อกี้เราพูดจากใจจริงกันไง
อ่าอ่าเอาลองดูสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับคุณรถรอสักพักนะครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
อาจจะเอาคุณมัมก่อนหรือว่าคุณตาก่อน
ก็แล้วแต่พี่เอพี่เออยากเอาใครก่อนละคะ
อ่ะไมโครโฟนอยู่ที่คุณตั๊กแล้วคุณตั๊กก่อน
อ่ะเดี๋ยวตั๊กใช้ไมค์เดี๋ยวเขาใช้ไมค์เขาไมโครโฟนเขาเอง ค่ะ อ่ะคุณโรสเลยก็ได้ค่ะ
นะฮะ
จะหอจะพูดเหรอ
ให้พี่รถสิ
คุณโรจน์ครับ
ค่ะ
การทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำกันอยู่ในคนที่อยู่ในวัยเดียวกันความสามารถเดียวกันนะครับไม่ต่างกันทั้งมิติกันอย่างสุดขั้วอย่างนี้เนี่ยก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องมาแปลกใจหรือต้องถามกันมากแต่ณวันนี้เมื่อมายืนอยู่บนเวที The Trainer เนี่ยนะครับความแตกต่างของเด็กที่เราจะต้องดูแลและเราจะต้องไปโชว์พร้อมๆกันเนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ยคิดว่ายังไงครับมันมีความยากง่ายมีอะไรที่มันเป็นกังวลบ้างครับ
จริงๆเอ่อด้วยดูจากวัยแล้วไม่ต่างกันนะคะ
นะฮะ
ใช่ค่ะหลักวัยน่าจะพอๆกันพวกเราใช่ก็คือโรสกับโรสกับน้องๆที่
หมายหมายหมายถึงว่า ศิลปินนักร้องหรือว่าผู้ปกครองเขาฮะ
คุณอาแกล้ง <laughs> ก็คือจริงๆแล้วไม่โรสว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยยังไงยังไงก็ยากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวัยเดียวกันหรือว่าคนละวัยแต่ว่าอันนี้มันจะยิ่งท้าทายมากขึ้นอย่างที่คุณอาบอกว่าเอ่อเราจะมีความความต่างของของเอ่อช่องว่างของวัยที่ที่เราทำหายไปนานเลยแล้วแล้ว ตัวโรสเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะสามารถต่อติดกับน้องได้มากแค่ไหนแต่ว่า โรสเชื่อว่าอย่างที่ทุกคนบอกมาว่าน้องๆเก่งมากนะคะเท่าที่เราดูไปเนี่ยคือน้องๆทุกคนมีความสามารถมากๆแล้วก็ทุกคนมีความตั้งใจเพราะฉะนั้นถ้าน้องเขาตั้งใจมาเราโรสก็จะตั้งใจด้วยเราทั้งสองคนก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อที่ น้องเขาจะไปถึง yeah the trainer yeah yeah
หมายความว่าจะถวายชีวิตเหมือนกับน้องคัตโตะเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือคือคัตโตะเนี่ยนะคะ <laughs> อ๋อโตะนะคะคัตโตะเขาถวายชีวิตโรสขอถวายแค่หัวใจก็พอดีกว่า
มันต้องอย่างนั้นครับ เอาละครับมาถึง Trainer ท่านสุดท้ายนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบกับทุกคนในนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าดูแลลูกๆสามคนมาอย่างสมบูรณ์แบบอันนี้เนี่ยใครๆในวงการก็ชื่นชมแล้วก็รับรู้มาตลอดนะครับคิดว่าจะนำความได้เปรียบจากการที่เข้าใจเด็กเนี่ยมาใช้กับเวทีนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องๆคนไหนก็ตามในที่นี้นะทุกๆคนนะฮะคนไหนที่มีโอกาสได้มาคู่กับผม บอกได้คำเดียวว่าน้องเป็น The Trainer แน่นอนนะครับ
โอ้โห พวก
มั่นใจป่ะบัฟกันเลยป่ะ
พวก พวกเราต้องแบบ
บัฟกันเลยป่ะ
รวมตัวกันแบบเออกลับเหอะกลับกลับ
คือ คือจะบอกว่าผมทุกวันนี้ก็ยัง ขึ้นเวทีอยู่ตลอด ทีมแดนเซอร์ผมก็พร้อมคุณทันก็พร้อมทีมร้องผมก็พร้อมทีมทำเพลงห้องอัดผมก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างการ choreographer หรือว่าการ train เรื่องของการดูแลเด็กผมพร้อมเพราะฉะนั้นคนไหนคู่กับผมโชคดีแน่นอนนะครับ
โอ้
เฮ้ยคุยอ่ะ
เรา เรากลับกลับบ้านด้วยกันหมดเลย
เออ เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่ไปจีบพี่ไปจีบมาหมดแล้วตั้งแต่โปรดิวเซอร์จนถึงแดนเซอร์นะคะหนูทีมพี่ก็ได้เหมือนกัน
เหรอ คือผมเรื่องของการเข้ากับเด็กเนี่ยก็อย่างที่ทราบเราก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคุณพ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กวัยนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นประมาณคนสุดท้องกับคนกลางผมแล้วก็จะมีช่วงคนโตด้วยเพราะฉะนั้น
จริงเหรอ
ไอ้น้องทั้งหลายตัวไหนแสบๆมาเจอพี่เจเจอทุกรูปแบบแน่นอน
โอ้โห
กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองผมขอไว้นะตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วถึงเวลาผมเอาจริงเอาจังเพราะเราต้องการให้น้องไปเป็น The Trainer นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผม
ใช่ค่ะ
แหมผมว่าน้องๆทุกคนได้ยินแล้วอุ่นใจแล้ว
เออเอางี้ดีกว่านะคะดิฉันว่านะ
รวมทั้ง
เออ
คะ
เออ
เราอย่าดูคือเราสองคนเราไม่เราไม่คุยนะคะเอาเดี๋ยวดูที่การทำงานดีกว่านะคะพี่สองคนไม่คุยแล้วกันเดี๋ยวดูที่การทำงานดีกว่า
เออ
พี่พร้อมจะเรือล่าเข้าแรกค่ะ
โอ้ย แลกกับอะไรคะพี่
แรกกับคุณพ่อ
แลกกับคุณพ่อ เอ๊ะ
ขำๆนะฮะขำๆ
แหมแต่จากคำยืนยันนะครับจาก Trainer ทั้งเจ็ดเนี่ยผมคิดว่าน้องๆนะครับรวมทั้งผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยนะครับคงจะอุ่นใจนะครับว่า
ไม่ใช่หนักใจใช่ไหมคะ
ไม่แน่นอนครับ
รถอย่านำเสียง
รู้ว่าทุกคนเนี่ยพกความตั้งใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยเราก็พูดกันไปได้นะครับแต่เราจะไปดูกันตอนการกระทำและผมเชื่อว่าทุกคนจะทำตามที่พูดนะครับ